อ่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พามาเบิ่งนะครับ พอดีมาเบิ่งแล้วปู่เพิ่นไปโมขาใหม่นะครับ เมื่อก่อนหั่นมันสิเป็นขานั่นเนาะ ขาตั้งแล้วก็เป็นลูกกลิ้งนะครับ เป็นลูกกลิ้งกลมๆนะครับ วันนี้เพิ่นไปโมใหม่เฮ็ดเป็นขากีบจังซี่นะครับ ขาตัวนี้มันสิเฮ็ดให้ซ่อยกด เวลาที่เฮ็ดนาทามที่เป็นดินโคโลเคเลนะครับ มันสิลงนะครับ มันสิลง มันบ่คือขาที่เป็นลูกกลิ้ง ขาลูกกลิ้งนี่มันสิบ่ลงนะครับ มันกดบ่ลงแล้วบัดนี้มันให้ตื้นนะครับ มันหยอดได้ตื้น พอมันหยอดตื้นแล้วเนี่ย ข้าวสิบ่ค่อยเกิดสำหรับนาดินทามนะครับ ถ้านาดินทรายสิเหมาะแบบนั้นนะครับ นี่ มาเบิ่งปู่เพิ่นไปโมมาใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าจานตัวเก่าอยู่นะครับ จานตัวนี้เดี๋ยวพอดีละสิไปหยอด เพิ่นใส่จานตัวเก่าอยู่ เดี๋ยววันเสาร์สิได้มาเอาไปหยอดนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่ง อันนี้จานตัวเก่าอยู่นะครับ นี่เราไปโมขาใหม่นะครับ นี่นะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ สำหรับผู้ใดที่ใส่หยอดนาดินทามนะครับ ดินทามแล้วหยอดสิบ่ค่อยเข้านะครับ ถ้าเป็นลูกกลิ้งนะครับ ตามที่ปู่เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ถ้าเป็นลูกกลิ้งมันสิบ่ค่อยเข้านะครับ มันต้องเป็นขาแบบตัวนี้นะครับ นี่คือจั่งเครื่องหยอดตีนรถไถน้อยนี่นะครับ มันสิคมกรีดร่องลงไปได้นะครับ นี่ นี่เรามาแต่งขาใหม่นะครับ เข้าท่า เข้าท่า ไอเดียเลยนะครับ นี่แหละเรามาเชื่อมติดนะครับ แจ่มเลยพี่น้องนะครับบัดนี้ เดี๋ยวผมเอาไปเทสนะครับ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องถามปู่ก่อนว่าเพิ่นได้เอาไปนั่นบ่นะครับ คันเพิ่นบ่ได้ไปหยอด เดี๋ยววันเสาร์ผมสิมาเอาไปหยอดนะครับ เอาไปหยอดเข้านาเจ้าของเบิ่งนะครับ แต่คิดว่าน่าจะดีอะครับเนี่ยนะครับ มันดีแน่นอนแหละนะครับ มันสิลงลึกนะครับ เราต้องเลี้ยงหางซ่อยเอานะครับบัดนี้ มันสิลงลึก ถ้าเป็นนาดินทามหรือนาตมนะครับ มันสิลงลึกแล้วเราต้องเลี้ยงหางซ่อย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆนะครับ พามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งปู่เพิ่นไปรีวิวนะ โอ้ เพิ่นไปเปลี่ยนขาหยอดใหม่นะครับ เมื่อก่อนเป็นลูกกลิ้งนะครับ วันนี้เฮ็ดเป็นขาจิกเลยนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันตอนผมสิไปหยอดนะครับ ว่ามันเป็นจังได มันสิมีความแตกต่างจากหยอดแบบที่เป็นลูกกลิ้งบ่นะครับ